สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นคอปีนนะคะ ต่อขอบแบบขอบใหญ่ กระดุมด้านหน้า แขนเลยนะคะ เป็นเสื้อสั้นๆ ทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ ช่างก๊อปแม่แบบมาเลยนะคะ ไซส์ L EP ที่ 169 เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้นะคะ หน้าหลัง ถ้าเพื่อนๆสร้างใหม่นะคะ รอบอกเนี่ย บวก 10 เซน แล้วก็หาร 4ทำหน้าหลังเท่ากันได้เลยนะคะ เป็นแขนเลย ได้แล้วเราก็ปิด เกล็ดไหล่ค่ะ แม่แบบช่างลงไว้ตั้งแต่ไซส์ S นะคะ อก 34 นิ้ว จนถึง 5XL นะคะ อก 48 นิ้ว เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้นะคะ แต่งานแขนเลยเนี่ยก็บวก 10 นะคะ หาร 4 ทำหน้าหลังเท่ากันได้เลย วงแขนไม่ต้องปิดนะคะ วัดขึ้น 1 เซนค่ะ จุดนี้นะคะ ตีตรงไปเลยค่ะ จากเส้นอกนะคะ เราจะลง 3 เซน ตรงข้างเราจะเข้า 1 เซน จากปลายไหล่นะคะ แขนเลยไม่มาก เป็นแขนแนวแบบ ตรงๆนะคะ ประมาณ 10 เซนค่ะ จากปลายไหล่นะคะ 10 เซน มาเลยค่ะ จากเส้นเอวนะคะ ความยาว ไม่ยาวมากนะคะ จะสะโพกเล็ก หรือว่าจะจากเส้นเอวแบ่งครึ่งก็ได้นะคะ ความยาวเนี่ยตามต้องการ ถ้าเอาสะโพกเล็กวัดขึ้นมา 1 เซนค่ะ แขนจะ กดไม่มากนะคะจะเป็นแขนแบบ กลางๆ ชี้ๆนะคะเราลงมา1เซน ชิ้นหลัง เป็นงานทบด้านหลังนะคะ จากปลายไหล่ ตีตรงๆมาเลยค่ะ ปลายไหล่นะคะชิ้นหน้า เราทำแขนเลยอยู่ที่10เซนวัดมาค่ะ10เซนนะคะเท่ากับด้านหน้า ด้านข้างเข้าเอว1เซน เส้นอกลงมา3เซน ความยาวเท่าสะโพกเล็กนะคะวัดขึ้น1เซน ชิ้นหน้าเรากดอยู่ที่1เซนกดเท่ากันนะคะ1เซน จะเป็นแขนชี้ๆนะคะ แขนเลย เรียบร้อย เรามาดูในส่วนของคอ เป็นคอปีนต่อขอบนะคะจะเป็นขอบใหญ่นิดนึง จากจุดข้างคอ วัดออกมาเซนครึ่งค่ะ เราจะทำขอบใหญ่อยู่ประมาณ5เซน จากจุดนี้วัดเข้าไปเลยค่ะ5เซน คอไม่ลึกเท่าไหร่นะคะประมาณบ่าหน้า แล้วก็วัดมาค่ะเราทำขอบอยู่ที่5เซน จากเส้นกลางนะคะออกมา2เซนครึ่ง วัดเข้า2เซนครึ่ง2เซนครึ่งนะคะ เท่ากับ5เซน5เซนค่ะ เดี๋ยวเราปิดคอก่อนนะคะ ปิดคอมาที่1เซนค่ะ อย่างเงี้ยวางได้เลยนะคะเป็น งานตัวหลวมไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะวางก๊อปกระดาษสีน้ำตาลก็วางแล้วก็ก๊อป ลงไปได้เลยนะคะกระดาษด้านล่างจะได้เรียบนะคะ แล้วก็แต่งคอมาค่ะ5 เซนค่ะ ดูในส่วนของคอหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ไล่แขนดูนิดหนึ่งตรงกันนะคะ ไล่ให้เขาตรงกัน วัดคอหลังค่ะ ประมาณ11 เซน ระวางให้เขาเป็นมุมฉากเลยนะคะ อันนี้เท่ากับคอหลัง11 เซน กระดุมนะคะ อันนี้ก็ตัดออกไปเลยนะคะแยกออกไปเลยเป็น งานตัดต่อ ได้แล้วเราก็ลองขึ้นหุ่นดูนะคะ ประมาณนี้ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ